โอ้ย เคยเป็นไหมคะ นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอ จะง่วงอยู่ตลอดเวลา มันนี่ไม่ใช่ขี้เกียจนะ แต่มันคือง่วง เพลีย นอนไม่พอ นอนไม่เต็มอิ่ม เหงื่อออกมือออกเท้า แม้กระทั่งตอนนอน ลิ้นเป็นฝ้า ถ้าสังเกตดูดีๆ จะรู้สึกได้ว่า เดี๋ยวท้องก็ผูก เดี๋ยวท้องก็เสีย เหมือนพลังในตัวมันไม่ปกติอะ เป็นอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีนะ วันนี้แม่เกดมีทริคดีๆจากสมุนไพรธรรมชาติมาฝากกันค่ะ มีขี้เกียจทั้งวัน เคยเป็นไหมคะ เพลียอยู่ตลอด นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอ ให้นอนแต่เช้าเย็นๆก็ยังไม่พอ นอนแล้วรู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม เหงื่อออกมือออกเท้า ร่างกายมันเหมือนแบบเพลียอยู่ตลอดเวลาเลยอะ วันนี้แม่เกดเจอทริคดีๆมาฝากกันค่ะ จากสมุนไพรจีนธรรมชาติ อันเนี้ยอาการต่างๆที่แม่เกดเล่าหมดเนี่ย มันเรียกว่าภาวะชี่พร่อง นี่เลย ของเอิ้นเวย์เขาจะมีสมุนไพร เป็นสมุนไพรจีน ที่ช่วยปรับฮอร์โมนของเรา ปรับร่างกายของเราให้สดชื่นให้กลับมาเป็น เขาเรียกว่าอะไร balance กันอะระหว่าง แหละเหมือนหยินกับหยางประมาณนี้ อันนี้แม่เกดลอง พอดีไปเจอมาลองอ่านแล้ว เฮ้ย มันใช่เลยอะ คนเป็นแม่ทุกคนเชื่อได้ว่า ยังไงก็ต้องเจออาการนี้ และยิ่งถ้าเลี้ยงลูกนะ ให้นมลูกอีกนะ ดูลูกอีกนะ รับรองว่า เฮ้ย อาการทุกอย่างที่แม่เกดพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ คือต้องเจอแน่นอนค่ะ อันนี้แม่เกดลองมาแล้วว่า เราลองทานสมุนไพรจีนดูไหม อ่านแล้วแบบรู้สึกว่า โอเคนะ สารสกัดเขาเข้มข้นมาก นี่กล่องหนึ่ง วิธีทานง่ายๆเลย ก็คือแกะออกมาแบบนี้ก็จะมาเป็นแบบนี้2แถว อันนี้แม่เกดกินไปกล่องขึ้นกล่องที่2แล้ว ข้างในจะเป็นหลอดนะคะ หลอดของเขาแข็งอยู่นะ หยิบมากินนี่อย่างนี้หนึ่งขวดแบบนี้ หยิบมา1ขวดแล้วก็แกะหลอดเลยค่ะ ฉีกไม่ได้ยาก เขามีมาให้แบบนี้เลย หลอดเขาแข็งแรงนะ ดูเหมือนไม่ ดูแบบอ่อนเหมือนหลอดปกติ แต่จริงๆแข็งแรงมาก หลายคนทานผิดวิธีโดยการแกะเหมือนฝาเขาจะเหมือนไอเนี่ย เหมือนฝาคอนแทคเลนส์อะ แกะปุ๊บจะเป็นแบบนี้ ตอนแรกแม่เกดยอมรับเลยว่างงมาก อ้าว กินยังไง เพิ่งเห็นหลอดไง โอ้ พอเห็นหลอดแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว เขาให้ทานแบบนี้ เจาะลงไปแบบนี้เลยนะคะ เจาะได้ นี่ ได้มาแบบนี้แล้วก็ดูดกินเลยค่ะ คือดูดกินแบบเนี้ย เรียกว่า เช้าก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารเที่ยง จริงๆจะกินถ้าตามอันนี้เขาจะกินเป็นตอนมื้อเย็นก็ได้นะ แต่ว่าหลายคนมีความรู้สึกว่าถ้ากินมื้อเย็นแล้วอาจจะแบบ เขาเรียกว่าร่างกายตื่นตัวนอนไม่หลับแบบกระตุ้นอย่างเงี้ย ก็เราก็เปลี่ยนมาเป็นมื้อก่อนเที่ยงก็ได้ ทานวันละ2ครั้ง รับรองได้ว่าถ้าทานอย่างต่อเนื่องจะแบบเห็นผลรู้สึกสดชื่นจริงๆ อันนี้คือดูดอย่างนี้มันดูดปกติเลยนะเป็นหลอดเนี่ย ดูดนิดเดียวก็หมดแล้วแต่ว่าดูดแล้วต้องดื่มน้ำตามเยอะนิดนึงโอเคว่าเข้าใจว่ากลิ่นสมุนไพรเข้มข้น แต่คือถ้าใครที่ พอพูดถึงสมุนไพรจีนและหยีนะ เอาจริงๆอันเนี้ยมันก็กลิ่นสมุนไพรจีนนั่นแหละ แต่ว่ามันกินง่ายกว่าเยอะ มันรู้สึกเหมือนแบบ ยังไงอะมันรู้สึกเหมือนได้กลิ่นน้ำผึ้งน้ำผึ้งแบบ เขาเรียกว่าไงเหมือนน้ำผึ้งหอมๆอ่ะ คือทานง่ายไม่ได้ทานยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ใครที่ไม่กล้าลองอยากให้ลองดู เพราะว่าอันเนี้ยมันสรรพคุณมันเยอะจริงๆนี่ คืออันเนี้ยนอกจากจะแก้ปัญหาของ ภาวะชีพร่องในร่างกายอ่อนเพลียเรื้อรังอะไรต่างๆแล้ว นี่จ้าเขายังมี เป็นแบบเหมือนแบบดื่มทีเดียวได้2ต่อ 2 in 1 นี้ คือได้แบบความสวยเพิ่มขึ้นมันบำรุงร่างกายให้แบบ เขาเรียกว่าไงอะปรับฮอร์โมน สร้างคอลลาเจน ทานได้ตั้งแต่เด็กยันวัยรุ่นยันผู้ใหญ่ยันผู้สูงอายุเลยนะจ๊ะ ไม่ได้แบบทานได้เฉพาะแค่ คนที่มีปัญหาเท่านั้น คือวัยรุ่นน่ะ ถ้าทานน่ะ เขาก็จะแบบไปปรับฮอร์โมนพวกผิวหน้าที่แบบสิวที่ขึ้นจากฮอร์โมนน่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันช่วยเรื่องลดรอยสิว ปรับความมันของฮอร์โมนของร่างกายให้แบบมันคงที่มัน drop ลง สิวจะเริ่มลดลงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอายุแบบ 20 ขึ้นถึง 30 อะไรเงี้ย มันเริ่มริ้วรอยมาแล้วใช่ปะ อันเนี้ยคือมันจะช่วยลดริ้วรอยบางๆต่างๆ จากร่างกายข้างในอ่ะ คือไม่ใช่เป็นครีมทาแต่ครีมทาอย่างเดียวมันก็ช่วยแบบเบื้องต้นข้างนอก แต่ถ้าเราแบบปรับตั้งแต่ข้างในปรับฮอร์โมนให้ร่างกายปกติ ฟื้นฟูให้สร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้นจากที่มันเสื่อมลง มันก็ทำให้ริ้วรอยบางๆต่างๆ ลดน้อยลง พวก 31 ถึง 40 เนี่ย ผิวยิ่งอ่อนแอ ก็คือจะต้องแบบ มันก็จะสามารถสร้างความชุ่มชื้นความยืดหยุ่นจากคอลลาเจนด้านในให้ดีขึ้น ว่าง่ายๆว่าโหทานทีเดียวโคตรคุ้ม เอาง่ายๆว่าวัยรุ่น มันเยอะเกินผลิตเยอะเกิน ก็ปรับให้มันคงที่ balance กัน ส่วนคนแก่ผู้สูงอายุคนแก่แมว ผู้สูงอายุหรือว่าคนที่เริ่มเข้าวัย กลางคนขึ้นไป การ ผลิตอะไรในร่างกายก็จะต่ำลง กลายเป็นขาดแคลนจากเยอะเกิน อันนี้ก็ทำให้ปรับร่างกายให้สมดุลขึ้น ทำให้ผิวที่ขาดน้ำมาชุ่มชื้นขึ้นเติมเต็มส่วนต่างๆ ที่สึกหรอของร่างกายคือแบบโอเคมันได้เยอะมาก ได้ทุกช่วงอายุ เอาเป็นว่าปรับให้ทุกอย่าง balance กัน ทั้งร่างกายและฮอร์โมนแล้วก็ผิวพรรณในทางเดียวกัน ทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเยอะเกินหรือน้อยเกิน คือทีเดียวคุ้มอ่ะ อันนี้คือจริงๆอ่ะ ขอทางบริษัทเอิ้นเวย์เขามีไอ้นี่ด้วยนะ เป็นคุณหมอให้คำปรึกษา สมมติว่าเราอยากจะปรึกษาอะไรภายในร่างกาย เครียดอะไรรู้สึกเครียดสะสมนอนไม่พอกังวลนู่นนี่นั่น แล้วร่างกายมันส่งผลกระทบหมดทุกอย่างเลยนะ จริงๆร่างกายเราแบบมันมี feedback เนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราสังเกตมันขนาดไหน บางทีเราแบบเพลียก็นอน นอนก็ตื่น ตื่นมาเดี๋ยวมันก็หาย แต่จริงๆร่างกายมันสะสมอยู่ตลอด ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายเลย ไม่ได้กินอาหารเสริมเลย ไม่ได้บำรุงอะไรมันเลย สารอาหารที่ทานเข้าไปก็ไม่พอ ร่างกายมันก็จะแย่ลง drop ลง อันเนี้ยแม่เกดแนะนำเลยต้องลอง การสร้างนวัตกรรมใหม่ในสมุนไพรจีนเลยก็ว่าได้ แม่เกดลองแล้วแบบโอเค สดชื่นจริง แม่ๆทุกคนลองทานได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเยอะๆ แม่เกดก็ได้รู้ได้คร่าวๆ ตามที่ประสบการณ์ตรงในการทานมา เพื่ออยากบอกต่อให้แม่ๆทุกคนสาวๆทุกคนลองทานสมุนไพรจีนดู มัน work นะ work กว่าสมุนไพรที่เราแบบเขาเรียกอะไรสมัยก่อนเนาะยาหม้ออะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้มันดีกว่า ทานง่ายกว่าแล้วก็เข้มข้นกว่า ไม่ต้องมานั่งต้มแล้วกินแบบยาขมๆอ่ะเคยกินมาก่อนไงเคยกินอยู่นิดนึงช่วงนึงคือแบบไม่ไหวแล้วว่ามันความรู้สึกเหมือนสุดฤทธิ์อ่ะอันนี้คือแบบทานง่าย พกพาสะดวก ไม่ต้องมานั่งต้มเองถึงเวลาก็แกะจิ้มทานได้เลยค่ะ นี่ทานง่าย แค่เนี้ยพกแค่เนี้ยพกเป็นกล่องๆไปง่ายกว่าแต่ถ้าแบบสมัยก่อนต้มยาจีนทำไงใส่แก้ว แล้วจะไปข้างนอก สมมุติไปค้างไปเที่ยวแต่ว่าก็ไม่ได้ทานยาแต่เนี้ยทานได้ตลอด ทุกที่พกสะดวกทานง่ายแล้วก็ทานเสร็จทิ้งเลย ยังไงลองกันดูนะคะ วันนี้แม่เกดลาไปก่อนนะ ลองถ้าใครสนใจลองไปติดต่อที่บริษัทดูได้เลยค่ะเขามีบริการ Delivery จัดส่งถึงที่บ้าน หรือส่งไปรษณีย์อะไรก็เดี๋ยวนี้สะดวกสบายจะตายเนาะถ้าใครสนใจสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามแม่เกดหรือ Grace Family กันด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่เกดด้วยนะ วันนี้แม่เกดไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ